ค่ะก็จากที่ได้ทดลองมาทดลองใช้นะคะ จากเดิมก็คือถ้าเราจะให้เด็กๆเขาแสดงความคิดเห็นจากเดิมคือเขียนกระดาษอะไรเงี้ยอย่างที่อาจารย์ติบอกใช่ไหมคะคราวนี้เราก็คือเปลี่ยนมาใช้ไอ้ตัวแอปพลิเคชันออนไลน์นะคะที่ชื่อว่า Padlet นะคะทีนี้ตัว Padlet เนี่ย เป็นแอปพลิเคชันฟรีนะคะทุกคนสามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้เลยนะคะแล้วก็ข้อดีคืออาจารย์สามารถที่จะเอาไปแปะคือเอาโค้ดเนี่ยไปแปะในเว็บไซต์ได้ด้วยหรือถ้าอาจารย์เองไม่มีเว็บไซต์นะคะก็คือแค่บอก ยู อาร์ แอล ให้นักศึกนักศึกษาทราบนะคะทุกคนก็จะเข้าไปได้นะคะแล้วก็ access ผ่านทั้งได้ทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็ตัว mobile อุปกรณ์ที่เป็น mobile ทั้งหมดเลยนะคะทีนี้ในในในคลาสนะคะก็คือได้ได้มีโอกาสทดลองใช้ให้เด็กๆเขาลองเสนอไอเดียอย่างเงี้ยค่ะคือสอนทางด้าน programming ใช่ไหมคะคือจะมีเกี่ยวกับให้เด็กๆเขา คำนวณเกี่ยวกับรูปทรงสามเหลี่ยมคำนวณเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงก็เลยอยากจะให้เขาลองเสนอไอเดียให้เขาคิดรูปทรงขึ้นมาเองเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ลองให้ทุกคนเนี่ยแชร์โดยที่ใช้ตัวกระดานตัวนี้ค่ะ Padlet นะคะแต่ว่าให้ทุกคนใส่ชื่อลงไปทุกคนก็จะเห็นไอเดียของเพื่อนๆก็จะเกิดความ เหมือนเหมือนกระตุ้นนะคะให้ให้แสดงความคิดเห็นแล้วก็มีความสนุกสนานเกิดขึ้นคนนั้นเอ๊ะเสนอรูปทรงอะไรอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้อาจารย์ทุกท่านนะคะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะทีนี้อีกอันนึงอะค่ะที่ได้ทดลองใช้ก็คือนอกจากไอ้ตัวข้อความที่จะโพสต์ลงไปคือตรงนี้มันเป็นกระดานที่สามารถที่จะใส่คอนเทนต์อะไรก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Presentation นะคะ YouTube หรือว่าเสียงไฟล์ทุกอย่างเลยอะค่ะทีนี้ในในคลาสที่สอนเกี่ยวกับคลาส programming ของคณะบัญชีนะคะก็เลยได้จะมีการทำโปรเจกต์เนี้ยค่ะ ก็จะให้เด็กนักศึกษาเนี่ยนำตัว Presentation นะคะเอาไปอัปโหลดเอาไว้จากเดิมที่เราจะมีปัญหาว่าเอ๊ะเวลาเด็กเขา present เนี่ยเขาจะต้องนำไฟล์ค่ะจาก Handy Drive Thumb Drive หรือในในเมลของเขาเนี่ยมาเซฟลงที่เครื่องอาจารย์ จะทำให้เราเสียเวลาค่ะยิ่งมีหลายกลุ่มนะคะพอมาใช้ตัว Padlet ก็คือเด็กเขาสามารถที่จะอัปโหลดที่ไหนก็ได้ของเขาที่เครื่องเขาได้เลยนะคะแล้วก็มาที่เครื่องอาจารย์ก็ก็เปิดได้เลยนะคะสามารถที่จะคลิกเข้าไปในตัว Presentation แล้วก็ Present ได้เลยแล้วก็ข้อดีคือตัว Presentation จะอยู่ในกระดานนี้เลยอะค่ะอาจารย์ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเก็บ เอ้ยบางครั้งเนี่ยเราอยากจะเซฟงานเด็กเอาไว้เพื่อให้เอาไปให้กลุ่มอื่นๆได้ได้ดูอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือจะอยู่ที่นี่เลยนะคะแล้วนี่นี่ก็เอาไปแปะไว้ในเว็บไซต์นะคะดังนั้นเด็กทุกคนก็จะเห็นของเพื่อนๆเนี่ยค่ะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัว Padlet
เอในส่วนของ Presentation เนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องของขนาดไซส์ของตัว Presentation ที่นักศึกษาเนี่ยโพสต์ลงไปอะค่ะ มีข้อจำกัดตรงนี้ไหมคะตัว Padlet
อันนี้อันนี้ยังส่วนตัวก็คือจะบอกว่าเพิ่งเพิ่งทดลองใช้อะนะคะ
อืม
ดังนั้นตัว Presentation ถ้า ของเด็กประมาณสี่เมกห้าเมกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าสิบเมกยี่สิบเมกอันนี้ยังไม่ไม่ไม่เคยทดลองขนาดนั้นนะคะ
อื ม อืมก็ก็โดยรวมตอนนี้ก็คือยังรับรับงานรับมือไหวรับมือไหวไม่มีปัญหา
ได้รับ รับได้แต่เห็นเห็นในในต่างประเทศเขาบอกว่าเขาโพสต์ตัวคลิปวิดีโอได้ด้วยเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าน่าน่าจะใช้
อืม น่าจะ สามารถรองรับได้พื้นมีพื้นที่ที่รองรับได้ค่อนข้างที่จะ
ได้ ค่ะ
ยืดหยุ่นนะคะสามารถที่ให้นักศึกษาเนี่ยแสดงไอเดียต่างๆลงไปได้เต็มที่ใน
ใช่ค่ะ
Presentation นะคะก็ค่อนข้างดีมากเลยจะเห็นว่าตัว Padlet เนี่ยนะคะค่อนข้างสะดวกมากเพราะพอนักศึกษาเนี่ยนะคะจะได้เรียนรู้นะคะว่า ปัญหาที่ติเจอคือนักศึกษาชอบพูดว่าอาจารย์ครับคำถามที่อาจารย์ถามมาเนี่ยไม่ใช่ผมไม่อยากตอบนะ แต่ผมไม่รู้จะตอบอะไรจริงๆ นั่นคือปัญหาที่ที่ที่เจอโดยส่วนตัวนะคะคือคือเราบางทีเราเราถามเขาเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่อยากตอบแต่เขาไม่มีไอเดียในการที่จะตอบหรือเขาไม่รู้จริงๆนะคะนักศึกษาบางคนเนี่ยเขาต้องการให้เรามีการไกด์มีการแชร์ไอเดียกันนะคะเพราะฉะนั้น Padlet เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทำให้นักศึกษาเนี่ยนะคะเขาเป็นการ guide guide ไอเดียกันเองทำให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างกันเองด้วยนะคะแล้วอาจารย์ก็ได้ช่วยกันที่จะเข้าไปดูว่าจุดไหนไอเดียไหนเราจะเห็นชัดเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดยังไงเราสามารถที่จะเข้าไปแก้ในแนวความคิดของแต่ละคนได้เลยถ้ามีความผิดพลาดหรือไม่ถูกต้องนะคะตรงนี้คือทำให้เราเราได้ feedback ความคิดของเด็กกลับมาชัดเจนมากนะคะเราจะรู้เลยว่าตอนนี้ที่เด็กบอกเข้าใจเนี่ยเข้าใจจริงหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะคะก็ค่อนข้างช่วยช่วยได้เยอะนะคะแล้วแถมนักศึกษาที่ไม่รู้จริงๆว่าจะตอบอะไรเนี่ยก็ได้เห็นไอเดียจากเพื่อนๆนะคะเพราะเราต้องการให้เขาเรียนรู้นะคะแล้วทำให้เขาเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้ด้วยกันด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมากๆนะคะน่าสนใจมากๆเลยก็ที่จะไปประยุกต์ใช้ในคลาสเรียนนะคะ หรือแม้แต่ส่ง Presentation ก็จัดการง่ายมากนะคะคราวนี้กิจกรรมกิจกรรมที่เรามีนะคะเรามีการนำเสนอ PowerPoint ไปแล้วนะคะมีการทำกิจกรรมในห้องเรียนให้นักศึกษาแสดงความคิดเห็นไปแล้วนะคะต่อมานะคะหนีไม่พ้นเลยคือเรื่องของการส่งงาน นะคะคือเรื่องของการส่งงานนะคะปกติเนี่ยวิธีการส่งงานเราก็อาจจะโยนขึ้นนะคะตัวสร้างเอาไว้นะใน Moodle นะคะเพื่อให้นักศึกษาเข้ามาส่งงานนะคะหรือบางอาจารย์บางท่านสะดวกที่จะให้นักศึกษาส่งอีเมลนะคะแต่จะเห็นว่าถ้าส่งทางอีเมลเนี่ยเรื่องการจัดการคงไม่สะดวกเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าอาจารย์จะมา save เก็บนะคะเเอกสารจะหลุดตกไปบ้างไหมอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเครื่องมือจาก Google นะคะ Google Apps เนี่ยนะคะที่ให้เราสามารถที่จะให้นักศึกษาเนี่ยโยนไฟล์ส่งมาได้เลยสร้างโฟลเดอร์เก็บไว้เลยงานชิ้นนี้ ตั้งชื่ออะไรต่างๆให้เรียบร้อยอาจารย์สามารถที่จะ manage จัดการได้ง่ายขึ้นในเรื่องของการนำมาตรวจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะจะมีตัว Google Drive นะคะที่เดี๋ยวอาจารย์หนิงนะคะจะช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะในการที่จะมาใช้ในการส่งงานนะคะ
ค่ะสำหรับตัว Google Drive นะคะก็คือมันเหมือนกับเป็นกล่องที่อาจารย์ใช้ในการเก็บข้อมูลนะคะแต่ทีนี้ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลลักษณะของดิจิทัลไฟล์นะคะทีนี้นอกจากคือข้อดีของตัว Google Drive เนี่ยนอกจากอาจารย์เอามาใช้เก็บข้อมูลแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์สามารถที่จะสร้างได้ด้วยอะค่ะสร้างเอกสารทุกอย่างนะคะอย่างที่ บนสไลด์อะค่ะ มีทั้ง Google Doc นะคะ Google Presentation Spreadsheet Form แล้วก็ตัว Drawing ซึ่งสามารถเนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะ access ได้คือแชร์ได้ด้วยนะคะ คืออาจารย์ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอื่นๆ เพิ่มเติมแล้ว อาจารย์ใช้ Gmail Account เดียวเนี่ยแหละค่ะนะคะ มีทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลแล้วก็สร้างไฟล์ได้ ดังนั้นก็เลยเอาตรงนี้ค่ะ มาประยุกต์ใช้ในการเก็บเก็บงานของเด็กจากเดิมที่เราเคยใช้ตัว BU-LMS นะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของแบบ เออนักศึกษาหนึ่งคนเนี่ยข้อมูลเต็มไปหมดเลยอะค่ะ week หนึ่ง week สอง week สามคือเขาจะรวมกันหมดนะคะ หรือตัว Moodle เองเนี่ยจะเห็นว่าเลขที่ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้เรียงให้เรา ก็คือจะเขาจะซอสตามชื่อของภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีปัญหาเวลาเข้าไปตรวจ แต่นี้พอเปลี่ยนมาใช้ตัว Google Drive นะคะ ก็คืออาจารย์สามารถที่จะสร้างฟอร์มอะค่ะ เพราะว่าใน Google Drive เนี่ยอาจารย์สร้างฟอร์มได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ก็คือสร้างฟอร์มขึ้นมาอันหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจารย์ให้เด็กเขาใส่รหัสนักศึกษานะคะ ข้อมูลส่วนตัวค่ะ ก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ อาจจะมีเลขที่นะคะ แล้วก็เป็นลิงก์อะค่ะ ข้อมูลที่เขาจะนำส่งนะคะ ไฟล์ทุกอย่างเนี่ยหนิงก็คือจะบอกให้ในห้องอะค่ะ เด็กต้องสร้างโฟลเดอร์นะคะ ในแต่ละ week จะมีโฟลเดอร์ week ที่ หนึ่ง แล้วก็จะมี assignment ที่ หนึ่ง assignment ที่ สอง ให้เขาสร้างเป็นโฟลเดอร์ค่ะ แล้วให้เขาเนี่ยนำงานทุกอย่าง อันนี้คือจะไม่ไม่เกี่ยวกับ Drive ของอาจารย์เลยนะคะ ก็คือใช้ Drive ของเด็กให้เด็กสร้าง เพราะว่าทุกคนมี account อยู่แล้วนะคะ ก็จะได้ สามสิบ กิกทุกคนเหมือนกัน ก็คือให้เขาสร้างโฟลเดอร์เสร็จเขาอัปโหลดไปไว้ที่โฟลเดอร์นี้ค่ะนะคะสมสมมุติว่าเป็น week หนึ่งแล้วก็ assignment ที่ หนึ่ง ก็ให้เด็กเนี่ยทำการอัปโหลดไฟล์ทุกอย่างไว้ที่ในโฟลเดอร์นี้เลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเด็กจะต้องมีการแชร์ค่ะนะคะแชร์โฟลเดอร์นะคะเป็น anyone with the link แต่ว่าพยายามจะบอกเด็กว่าให้อาจารย์วิวได้อย่างเดียวนะ เธอไม่ต้องให้ฉันไปแก้ได้ เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาใช่ไหมคะเอ้ยอาจารย์มาแก้ของหนูหรือเปล่าหนูทำถูกแล้วนะอะไรเงี้ยนะคะ จากนั้นก็ให้เด็กเขาก๊อปค่ะ อาจารย์ให้เด็กเขาก๊อปลิงก์นะคะ แล้วก็มาแปะไว้ใน Google Form อันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอสไลด์หน้าถัดไปนะคะ ทีนี้พอเข้าไปใน Google Form อาจารย์ก็เนี่ยค่ะ คือด้านซ้ายมือจะเป็น Drive ที่หนิงสร้างเอาไว้นะคะ ก็จะมีแต่ละวิชาแล้วก็จะมีแต่ละ week แต่อาจารย์ก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจงานได้ง่ายว่า week หนึ่งจะมี assignment อะไรบ้างนะคะ แล้วตัวงานที่เด็กส่งผ่าน Google Form นะคะ อาจารย์คลิกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นแบบที่อาจารย์พรพจน์ได้นำเสนอ ก็จะเป็น spreadsheet นี่แหละค่ะดังนั้นอาจารย์จะจัดการทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ จะมี time stamp บอกด้วยว่าเด็กส่งงานเมื่อไหร่ยังไงนะคะ อาจารย์ซอสตามเลขที่ได้ ซอสตามรหัสนักศึกษาได้นะคะ แล้วก็ข้อดีคือเราสามารถที่จะปิดการ submit ได้ด้วยนะคะ หมายความว่าอาจารย์กำหนดไว้เลยว่าให้ส่งงานวันนี้นะตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ดังนั้นพอครบเวลาแล้วอาจารย์ก็ปิดเลยค่ะ ปิดฟอร์มไม่ให้เด็กเขา submit ได้นะคะ ก็ก็จะ ขจัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอ้ยเลขที่ไม่เรียงนะคะ หรือว่าบางคนเคยเคยบอกว่าปัญหาในการส่งออนไลน์เนี่ยเอ้ยเด็กเขามาส่งทีหลังมาตามส่งทีหลังอาจารย์ต้องมานั่งเช็คทีละคนว่าอุ้ยคนคนไหนเพิ่งมาส่ง แต่ถ้าอาจารย์ใช้ไอ้ตัว Google Drive เนี่ยค่ะมันจะมีตัว time stamp บอก แต่อาจารย์สามารถที่จะซอสตามตามเวลาที่ส่งได้ด้วย ก็จะรู้ว่าใครเพิ่งมาส่งล่าสุดนั่นเองนะคะ ก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นการเอามาประยุกต์ใช้ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องมาพก paper กระดาษหนาๆกันแล้วนะคะ แล้วก็มีลิงก์นักศึกษาไม่เปลืองพื้นที่เราด้วยนะคะ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะอีกลิงก์หนึ่งอะค่ะนี่เนี่ยนะคะทางด้านขวามือเนี่ยอันนี้เป็นลิงก์ที่เด็กเขาส่งงานมาให้เราจากโฟลเดอร์ที่เขาแชร์นะคะ ทีนี้พออาจารย์คลิกเข้าไปในลิงก์อะค่ะอาจารย์แค่คลิกเข้าไปค่ะทีนี้อีกหนึ่งสไลด์นะคะ ข้างในอาจารย์ก็จะเห็นงานของเด็กหมดเลยค่ะนะคะนี่ของหญิงก็คือจะพยายามให้เขา capture หน้าจอนะคะจากการ run โปรแกรมที่เขาประมวลผลได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจารย์ตรวจได้ทุกคนนะคะ เพียงแค่ใช้การคลิกเข้าไปเท่านั้นเองค่ะค่ะ
ก็สะดวกมากนะคะ Google Drive เนี่ยคิดว่ามีเครื่องมือนะคะที่ที่อาจารย์ทุกท่านคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะเรื่องของ Spreadsheet เรื่องของ Document เรื่องของตัว Presentation นะคะก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยกันคิดว่าไม่ได้ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานนะคะเพียงแต่ว่าเราคงต้องมาประยุกต์ใช้ยังไงในคลาสเรียนนะคะอย่างของอาจารย์หนิงเนี่ยมีการไปประยุกต์ใช้เนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะว่าก็ช่วยช่วยในเรื่องของการส่งงานมากๆเลยนะคะคือนักศึกษาแค่มา submit แล้วนักศึกษาไม่ต้องมาพูดนะคะว่าส่งไปแล้วหายไปไหนตกหล่นไปไหนเรารวบรวมไว้ที่เดียวกันทั้งหมดนะคะอยากมาเช็คย้อนหลังเหรอได้อาจารย์เปิดตัว Drive อาจารย์เปิดได้เลยคลิกลิงก์ปุ๊บเห็นงานเธอทุกอย่างที่เธอโพสต์มานะคะสะดวกมากนะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์หนิงบอกก็มีทริคนิดนึงก็คือไม่ต้องบอกให้อาจารย์แก้ได้นะเธอแก้ได้คนเดียวจะได้ไม่ต้องมาบ่นว่าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนไปที่ผมทำไม่ใช่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็จะต้องมีการประยุกต์ใช้นิดนึงนะคะก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับการส่งงานแต่คราวนี้การส่งงานจริงๆนะคะที่บอกว่าเรามีเครื่องมืออยู่หลายตัวด้วยกันมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ในการส่งงานนะคะหรือแชร์งานกันได้นะคะซึ่งอาจารย์เปียะนะคะจะมาพูดถึงตัวเครื่องมือนี้ให้เราฟังค่ะ
ครับก็ตัวเครื่องมือที่จะพูดถึงนะฮะจริงๆมันใช้สำหรับการแก้ปัญหาปัญหาหนึ่งก็คือผมเชื่อว่าอาจารย์หลายๆคนเคยเจอ เราก็เจอมันบ่อยแน่ๆฮะก็คือเราส่งไฟล์ไปนักศึกษานักศึกษาบอกไม่ได้ ไม่ได้แล้วก็ไม่ส่งงาน เป็นใช่ไหมฮะไม่ไม่มีใครพยักหน้าผมเลยฮะไม่ไม่เคยเป็นกันเลยเหรอครับแสดงว่าอาจารย์เรามีประสิทธิภาพมากเลยครับผมนี่เคยเจอบ่อยมากว่าเอ๊ะส่งไปปุ๊บให้ไปเออไม่ได้อาจารย์ไม่เคยได้เลยไม่ได้ไม่เช็คไม่มีฮะเราก็กลัวว่าเอ๊ะมันเกิดสิ่งแบบนี้ขึ้นบ่อยๆมันก็จะทำให้ตัวเด็กเนี่ยเขาจะอ้างได้นะฮะเราก็มีตัวหนึ่งก็คือตัว Doctopus ตัว Doctopus เนี่ยเป็นถ้าถ้าตามตามศัพท์ทางคอมพิวเตอร์เป็น Script Manager นะฮะตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้คู่กับ ตัว Google Spreadsheet นะครับซึ่งตัว Doctopus เนี่ยครับเป็นเป็นสคริปต์ที่อยู่ใน Top สิบ นะ Top สิบ ของ Google App for Education เลยนะฮะ จริงๆในคำว่า Top สิบ นี่หมายถึงมีสคริปต์หลากหลายมากเลย อาจารย์ไปศึกษาได้นะ จริงๆ สไลด์นี้เราจะขึ้นไว้บนตัว ไซต์ที่อาจารย์ศิริวัลทำไว้นะฮะแล้วก็อาจารย์สามารถเข้าไปศึกษาได้ในแต่ละตัว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยอาจจะตอบโจทย์ อาจจะแก้ปัญหาที่อาจารย์กำลังเจออยู่ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Doctopus ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Flubaroo อย่างเดียวนะฮะ ก็ ครับซึ่งหน้าที่ของตัว Doctopus เนี่ยนะฮะก็จะเป็น คนช่วย generate แต่เดิมเมื่อก่อนเราจะส่งไฟล์เนี่ยฮะเราจะส่งไฟล์เป็นลักษณะเหมือนกับว่าไฟล์เดียวแล้วให้นักศึกษาทุกคนได้ เหมือนกันหมดนะฮะ เสร็จแล้วคำถามคือแล้วถ้าเกิดเราอยากให้โจทย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะทำยังไง หรือว่าเราอยากให้ เป็นรายงานที่ทำเป็นกลุ่มและให้เขาร่วมกันทำในในไฟล์ไฟล์เดียวทำยังไง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ให้จะ generate ให้เราได้หมด นะครับว่า ให้นักศึกษาเนี่ยเขาไปทำในไฟล์ไฟล์เดียวกัน หรือให้นักศึกษาได้ไฟล์ที่แตกต่างกัน นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งมึนว่าเอ๊ะคนนี้จะต้องได้ไฟล์อะไร แล้วเราต้องมานั่งตรวจว่าจำไม่ได้อีกว่าตรงนี้ ของใคร ไฟล์นี้คือของใครอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นเป็นผลที่ผมตอนตอนนี้ลองกำลังทำอยู่นะฮะในในวิชาวิชาหนึ่งนะครับ จริงๆก็คือข้อมูลเนี่ยเราก็เก็บมาจาก Google Form ที่เมื่อกี้อาจารย์เขาเก็บคล้ายๆกันนะฮะเสร็จแล้วก็ให้ตัว Doctopus เนี่ยไปรันมา แล้วก็ได้เป็นผลลัพธ์ว่า นักศึกษาคนนี้จะเป็นไฟล์ที่อยู่ตรงไหน โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้อง generate อะไรมาก นะครับ ไฟล์ไฟล์นี้จะเป็น บังคับนิดหนึ่งว่าอาจจะต้องเป็น Google Doc นะ Google Document นะฮะซึ่ง ถามว่าเปลืองเนื้อที่ไหม ถ้าเป็น Google Doc นี่ Unlimit ในใน Google Drive เราอยู่แล้วนะครับ Unlimit คือใช้ได้เต็มที่ไม่ไม่เกี่ยวกับ สามสิบ กิกที่เรามี นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องห่วงครับแชร์เข้าไปครับ ได้เต็มที่ฮะเท่าไหร่ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเวลาอาจารย์จะตรวจก็ก็มาคลิกในลิงก์เนี่ยฮะ นะฮะของแต่ละคนก็จะ อาจารย์ก็จะเข้าไปตรวจแล้วให้คะแนนมาต่อท้ายได้เลยเป็นคอลัมน์ด้านหลังหลังจากนั้นก็สามารถทำการซอสหรือว่าทำการเรียงตาม รหัสนักศึกษาเพื่อให้เราไปให้คะแนนได้ แล้วก็เอาไปรวมเพื่อส่งเข้า grading system ได้ง่ายขึ้นครับ จริงๆ Doctopus ก็ไม่ได้มีอะไรมากมีประมาณแค่นี้นะฮะแต่ว่าเรื่องหนักๆที่เราจะเน้นก็คือเราจะให้นักศึกษาเนี่ยเขาทำเป็นรายงานกลุ่ม แล้วเขาเข้าไปพิมพ์รวมกันในนั้น ซึ่งอาจจะแก้ปัญหาได้อย่างนึงคือ อาจารย์ครับรายงานผมหาย ผมผมเชื่อว่าปัญหานี้เราก็เคยเจอกันนะฮะ ฮะก็ไม่ต้องมีฮะซีลงซีดีไม่ต้องมี ดี วี ดี ละ แปะบนนี้เลย นะเราก็เข้าไปตรวจได้ครับ ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ดีมากเลยนะคะ คือ คือนอกจาก นอกจากการทำเป็นไฟล์ออนไลน์ และเด็กสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้เนี่ยนะคะ เราก็อาจจะได้เห็นตัว progress ของการทำงานด้วย จะเห็นเลยว่าเด็กคนนี้เริ่มช้า เริ่มเร็ว เริ่มอะไรด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ เรื่องของปัญหาต่างๆที่อาจารย์เปียแจ้งอะนะคะ เรื่องของให้โจทย์ไม่เหมือนกันได้ด้วยนะคะ เมื่อก่อน manage เนี่ยอาจารย์อาจจะลืม เอ๊ะ ส่งไปยังไงต้องมานั่งคอยเช็คใช่ไหมคะ นี่ก็คือง่ายสะดวกเลยนะคะ แถมอาจารย์เด็กส่งลิงก์มาตรวจง่ายด้วยนะคะ ก็คล้ายๆกับตัว Google Drive ที่อาจารย์หนิงใช้เหมือนกันนะคะ ตัว เอ่อ ก็คือเราสามารถซอสใช่ไหมคะ เมื่อก่อนสมมติถ้าเป็น paper เราต้องมานั่งเรียงเลขที่อีก แล้วก็มาตรวจ แล้วก็มากรอกคะแนน อันนี้ง่ายมาก ตรวจเสร็จปุ๊บกรอกคะแนนไว้ทางด้านขวาได้เลย เสร็จแล้วเราก็ซอสเลขที่ เสร็จแล้วก็ copy แปะเก็บได้เลยเรียบร้อย โอ้โห ง่ายมากนะคะ ช่วย น่าจะช่วยงานของเราได้เยอะเลยนะคะ ส่งงานแล้วนะคะ เรา เรามีเครื่องมือที่ใช้ในการส่งงานแล้ว ก็ดูสะดวกมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องพกอะไรกันเยอะแยะมากมายละนะคะ ต่อมานะคะ แน่นอนทุกรายวิชานะคะ เราอยากวัดผลการเรียนรู้ของเด็กนะคะ เราอยากวัดผลการเรียนรู้ของเด็กว่า เอ๊ะ ในแต่ละครั้งที่เรียนไป หรือว่าเรียนไปแล้ว สองสาม ครั้งนักศึกษามีความรู้ มีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาของเราแค่ไหนนะคะ แน่นอนเราต้องมีเรื่องของการทดสอบ แต่ทดสอบทุกวีคทุกอาทิตย์ไหวไหมตรวจ บางทีอาจารย์อาจจะไม่ไหว ต้องมานั่งตรวจทีละคนทุกวีคทุกสัปดาห์ออยเหนื่อยนะคะทำยังไงดีนะคะตัว Google App เองก็มีตัวส่วนที่เป็น เอ่อ ให้เราสามารถที่ทำการสร้างตัว online test ได้ง่ายๆนะคะตรวจให้อะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ โดยเดี๋ยวเจ้าแม่ Google เนี่ยจะเป็นคนที่มาให้ข้อมูลตรงนี้กับเรานะคะว่าอาจารย์ไปใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เชิญค่ะอาจารย์วันค่ะ
โอ้ให้ฉายาน่ากลัวมาก <laughs> จริงๆก็เป็นเด็กหัดใหม่นะคะเพิ่งเพิ่งเรียนรู้นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสนะคะ ถามน้องๆนะคะ น้องๆทั้งหมดเนี่ยค่ะเก่งทุกคนนะคะ คือเราจะมีการแชร์กันนะคะ เราจะมีการแบ่งปันกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป มีแอปพลิเคชันอีกมากมายนะคะที่อยากให้ทุกท่านได้ค้นหานะคะ แล้วถ้าเราเจอเนี่ยเรามาแบ่งปันกัน ซึ่งมันทำให้เกิดการเรียนรู้ได้มากขึ้นนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราตรวจตรวจงานเนี่ยนะหลายคนนะคะอาจารย์หลายท่านเกิดปัญหามากมายว่าเราอยากจะตรวจเด็กก็อยากจะไหมคะทราบผลเร็วๆใช่ไหมคะนั้นโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยวิชาที่ที่ตัวเองสอนคือวิชาบัญชีบริหารนะคะถามว่าเราจะใช้ออนไลน์ได้อย่างไรนะคะเป็นโจทย์ที่คิดหนักเหมือนกันนะคะแต่สุดท้ายก็ได้คำตอบตรงที่ว่านอกจากเราจะเช็คชื่อแล้วนะคะมีการแสดงความคิดเห็นแล้วเนี่ยประเด็นสำคัญคือเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ยนะคะเขาได้เรียนรู้ได้แค่ไหนเด็กกลับไปทบทวนหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะคะที่เราจะใช้เนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยนะคะเราออกข้อสอบใช่ไหมคะเราเป็น paper ใช่ไหมคะเราให้เด็กแจกก็ต้องมานั่ง กำหนดเวลาปริ้นงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเด็กก็มีปัญหาว่าเออเขาไปทำกิจกรรมเขามา test ไม่ได้ อันนี้คือปัญหาที่ต้องมา test ย้อนหลังถูกไหมคะ แต่ถ้าเราทำเป็นลักษณะของการ test ออนไลน์ แต่เราอย่าไปซีเรียสนะคะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเด็กลอกกันล่ะนะ ในใจก็คงคิดอย่างนั้น โดยส่วนตัวแล้วจะบอกเด็กเสมอว่าทุกคนนักศึกษาทุกคนของครูเป็นคนดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการ test ทุกครั้งเราอย่าไปซีเรียสเรื่องคะแนนมากนัก แต่เราจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ ดังนั้นอันนี้จะเป็นคะแนนเก็บอะค่ะ คะแนนเป็นหลักพันค่ะ test ไปค่ะนะคะ ให้ไปเยอะๆ ครั้งละ ยี่สิบ ยี่สิบ นะคะ คือ test ทุกชั่วโมงนะคะ แต่เวลาการ test เนี่ยมันปัญหาคือเราคงไม่เสียเวลาในการจัดทดสอบในห้องเรียน เพราะมันเสียเวลาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในเวลาเรียนเนี่ยเราจะใช้วิธีวิธีการ test โดยการทำแบบแบบฝึกหัดมากกว่า แต่ concept บาง concept นะคะในเรื่องต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถจะอธิบายในห้องได้ทั้งหมด เพราะเด็กเองก็ไม่อยากจะฟังเราสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยสมาธิเด็กทุกคนจะค่อนข้างสั้นถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะอธิบาย concept หลักๆนะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดนะคะด้วยด้วยด้วยการทำเสร็จแล้ว concept อื่นๆเนี่ยให้เด็กไปทบทวนโดยการทำแบบทดสอบนะคะ ดิฉันก็จะต้องทำการทดสอบทุกสัปดาห์นะคะ ซึ่งจริงๆเด็กก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ตื่นเต้น เพราะว่าพอสอบเสร็จปุ๊บนะคะ จะให้วันนี้ใช่ไหมตอนตอนสอนตอนตอนเย็นใช่ไหมคะเอ่อของเที่ยงวันให้ระยะเวลานิดนึงนะคะนะคะแล้วพอเที่ยงวันปุ๊บเราปล่อยปล่อยส่งคะแนนเข้าไปเลยนะคะ โดยที่นะคะเวลาที่เขาให้ทำเนี่ยดิฉันทำ site ขึ้นมาเอ่อแอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ยนะคะถ้าทุกท่านทำโดยไม่มี site นะคะ จะเกิดปัญหาความจำของเราค่ะจำไม่ได้นะคะ มันจะเยอะมากเลยค่ะ เพราะ ยู อาร์ แอล อย่างของอาจารย์พรพจน์ ยู อาร์ แอล ก็จะมีเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เพราะทุกสัปดาห์จะเปลี่ยน ดังนั้นการทำ site มาแปะ แล้วก็เปลี่ยนแค่มาแปะที่ site เราอะค่ะนะมันก็จะช่วยทำให้เด็กเข้าครั้งเดียวนะคะ ก็ก็ favorite ไว้ที่อะไรคะที่หน้าจอเลยนะคะของมือถือเขาเขาก็สามารถที่จะทำไมคะสามารถที่จะเข้า site เราได้ตลอดเวลานะคะ พอเราเขาทำเสร็จนะคะ พอเราตรวจใช่ไหมคะเราใช้โปรแกรมการตรวจนะคะ เราเรียกว่า Flubaroo นะคะ ตรวจคู่กับนะคะ Google Form ในการที่เราดีไซน์ขึ้นมาเป็นแบบทดสอบนะคะพอเราตรวจแล้วเนี่ยเราจะทราบอะไรบ้างนะคะ เราใช้เวลาตรวจประมาณนะคะ สองถึงสาม นาที ไม่ว่าจะเด็กแต่กี่ร้อยคนก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถตรวจได้ให้ให้คะแนนได้ตลอดเวลานะคะ ที่เราสามารถจะทำการ test เขาได้นะคะ โดยที่จะบอกเลยว่าทุกครั้งที่เด็กทำของเราเนี่ยนะคะ คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในส่วนของคน submit นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยมาทำเนี่ยกี่คนครบไม่ครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อข้อคำถามที่เด็กทำได้น้อย แสดงว่าประเด็นนั้นเป็นประเด็นที่ทำให้เราต้องมาฉุกคิดว่าเออเรื่องนี้เด็กยังไม่ค่อยเข้าใจ เลยทำไม่ได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัววิเคราะห์นะคะ แบบทดสอบของเราแบบแบบคร่าวๆนะคะ ก็จะทำให้เราได้สามารถที่จะมาทำไมคะมามามาทบทวนเด็กได้อีกนะคะ ในการส่งงานนะคะ ในการส่งคะแนนให้ไปเด็กจะได้ข้อมูลเลยค่ะว่าเขาได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ทุกคนจะได้หมด บางคนก็จะมีข้อคำถามว่า เอ๊ะทำไมหนูไม่ได้ สิ่งที่ไม่ได้เลยปัญหาคือเขาใส่อะไรคะอีเมลผิดค่ะนะคะ มันจะฟ้องค่ะ ตอนเราส่ง เวลาเราส่งคะแนนไปให้เด็กเวลาตรวจเสร็จแล้ว เขาจะฟ้องเลยค่ะว่ามันเอ่อ complete กี่คนนะคะ หรือคนที่มีปัญหานะคะที่ไม่สามารถส่งได้มีใครบ้างนะคะ เราก็จะรู้เราก็จะบอกเขาว่า เวลาที่คุณทำอะไรก็ตามต้องมีการตรวจสอบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะคะ แล้วเวลาเราส่งคะแนนไปนะคะ เด็กจะทราบเลยค่ะว่าคะแนนถูกนะคะเขาทำถูกกี่คะแนนนะคะเขาตอบอะไรบ้าง และจริงๆแล้วเราสามารถที่จะส่งคำตอบไปได้ด้วยนะคะว่าคำตอบที่ถูกคือข้ออะไรนะคะ แต่ประเด็นก็คือว่าอย่างตัวอย่างนี้ไม่ได้ส่งคำตอบ เหตุผลเพราะว่าเวลาเราทำอะไรเราอย่าทำซ้ำนะคะ อาจารย์คะ เพราะว่าเด็กก็จะเดาทางเราถูกนะคะ เราต้องห้ามให้เด็กเดาทางเราถูกค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ส่งทั้งมีขนาดคำตอบด้วยนะคะ มีคำตอบหรือไม่มีคำตอบส่งไป พอไม่มีคำตอบเราเรียนรู้อะไรคะ เด็กก็อยากจะรู้ว่าคำตอบที่ถูกคืออะไรถูกไหมคะ เขาก็จะกลับมาอาจารย์เนี่ยคำตอบที่ถูกคืออะไรคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีเรื่องพูดก่อนเข้าบทเรียนต่อไปอะค่ะนะคะ ตัวนี้ก็อยากจะแชร์นะคะ ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ เสร็จแล้วก็ คือสอนสอนไปก็เป็นการทดสอบอะนะคะ จะบอกคนอื่นว่าเออ Google มันดีนะ แต่เราก็ เราต้องทำเองใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เลยชั่วโมงสุดท้ายพอดีว่ามีโอกาสที่จะมาพูดที่นี่ใช่ไหมคะ ก็เลยลองหลังจากที่สอนเสร็จนะคะ ก็ลองถามเด็กดูอะค่ะ ก็เลยลองอัดดูว่าเออน่ะเด็กเขาคิดยังไง โดยที่ไม่มีสคริปต์นะคะ ถามเลยแล้วเขาก็ตอบเลยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เริ่มต้นมาเริ่มเรียนก็จะมีสแกนบาร์โค้ดเพื่อเข้าวิชาเลย จะใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนการสอนด้วยควบคู่กันทำให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น เวลาเรียนเสร็จก็จะมี assignment ทดสอบ โดยไม่ต้องใช้กระดาษอะค่ะทำให้รู้สึกว่า ลดโลกร้อนด้วย มี test บทย่อย บทใหญ่อะไรอย่างนี้ทำให้ไปเรียนไปไปอ่านเพิ่มเติมได้ตลอดเวลา แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรียนไม่ทันก็จะมีพวก e-learning วิดีโอ PowerPoint ดูย้อนหลังได้ค่ะ เอกสารเพิ่มเติมจากการเรียนแขวนเอาไว้ให้ดูเฉลยได้ ถ้าสมมติว่าวิชาอื่นวิชาอื่นๆเอามาใช้แบบนี้ก็น่าจะลดโลกร้อนได้เยอะ
หน้าไซต์ของเรานะคะ เราจะโชว์จริงๆนะหน้าไซต์จะจะเยอะกว่าที่เราพูดกัน เนื่องจากถ้าเรารวมสไลด์กันแล้วเนี่ย เราจะมีทั้งหมดสไลด์ที่เราแชร์กันประมาณ แปดสิบ สไลด์ เราก็เลยคุยกันว่าเออถ้ามันรวมถึง แปดสิบ สไลด์เนี่ยเราคงแย่นะคะ
อาจารย์วันเนี่ยนะคะได้เตรียมไซต์ที่รวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับในวันนี้แล้วก็มี detail ที่ละเอียดมากกว่านี้ไว้ให้เราอยู่แล้วนะคะเราสามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมได้นะคะจะเห็นว่าเครื่องมือต่างๆที่ใช้นะคะคือเทคโนโลยีไงคือเทคโนโลยีนะคะสุดท้ายแล้วก็ยังคงมีเรื่องของข้อจำกัดบางอย่างนะคะอย่างที่อาจารย์ตูแนะนำนะคะคืออย่างเรื่องที่อาจารย์วันบอกว่าให้งานไป assign คุณไปทำที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องเข้าใจคือวัตถุประสงค์ว่าการที่เราวัดผลบางครั้งเราไม่ได้ต้องการแค่ว่าต้องการให้คะแนนคุณนะแต่เราอยากรู้ว่าคุณเรียนรู้อะไรบ้างคุณได้อะไรจากตรงนี้บ้างและอะไรคือสิ่งที่คุณไม่เรียนรู้เราจะได้ช่วยสอดแทรกช่วยปรับทำความเข้าใจเนื้อหาต่างๆให้คุณได้นะคะเพราะฉะนั้นเขาต้องเข้าใจตรงจุดนี้แล้วเราก็ใช้เครื่องมือพวกนี้แหละเป็นตัวที่ส่งเสริมเรื่องของการเรียนรู้ของเขาในห้องเรียนได้นะคะเพราะนี้อาจต้องเป็นเรื่องของการที่เอาเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมความเข้าใจต่างๆนะคะที่เราต้องจูนกับนักศึกษาให้ได้นะคะให้เขาเข้าใจว่าเครื่องมือต่างๆมันก็คือแค่เครื่องมือนะคะมันไม่ใช่แค่คะแนน ที่คุณมาเรียนที่นี่วันนี้มันไม่ใช่แค่คะแนนนะคะเราคงต้องต้องมีการจูนตรงนี้ให้เขาเข้าใจอะนะคะ รวมถึงเรื่องของการวัดผลนะคะที่อาจารย์บอกว่าเราจะเห็นชัดเลยว่าตรงจุดไหนเนื้อหาที่นักศึกษาส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ นะคะเราก็จะเห็นชัดเจนจากคะแนนของเขานี่แหละว่าเขาทำไม่ได้เขาอาจจะมีความเข้าใจบางอย่างที่คลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกต้องเราก็มาทบทวนในส่วนนั้นนะคะเพราะบางทีเราเราคิดเองว่าตรงนี้มันยากมากเลยเด็กไม่เข้าใจแน่ๆเราก็ทวนแล้วทวนอีกจริงนักศึกษาอาจจะบอกว่าโหจารย์ผมรู้ตั้งแต่ตอนไหนแล้วเหอะอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้ถูกไหมคะแต่เราคิดว่ามันยากอะมันยากสำหรับเราแต่แต่ละคนพื้นฐานความรู้ทักษะที่เขาเรียนมามันไม่เหมือนกันนะคะแต่ละรุ่นการเรียนหลักสูตรต่างๆก็แตกต่างกันนะคะอย่างรุ่นเรากับรุ่นปัจจุบันนี้จะเห็นเลยว่า แตกต่างกันมากนะคะเรื่องของแนวความคิดวิธีการต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะช่วยช่วยเป็นเป็นอีกเอ่อข้อมูลหนึ่งนะคะที่ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ในเบื้องต้นแล้วก็ทำให้การเรียนรู้ในห้องเรียนมีศักยภาพมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยแล้วก็ง่ายที่สุดที่ดีมากๆเลยก็คือเราตรวจภายในแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นนะคะเราก็สามารถที่จะเห็นทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ มีการทดสอบได้นะคะซึ่ง มีผลลัพธ์ออกมาชัดเจนนะคะคราวนี้ เราก็ยังสามารถเอาตัว Google App เนี่ยนะคะมาใช้เป็นเสียงสะท้อนบางอย่างการเรียนรู้นะคะติเชื่อว่าหลายๆคลาสของอาจารย์นะคะมีการให้นักศึกษาสรุป mind map ทำสรุปว่าในแต่ละอาทิตย์นะคะว่าเรียนอะไรไปคุณเข้าใจอะไรคือเราต้องการเห็นนะคะนั่นคืออีกวิธีหนึ่งที่เราเคยทำกันคือให้นักศึกษาเขียน mind map สรุปส่งทุกอาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะหรือในทุกหัวข้อที่เรียนนะคะเพราะนั้นเนี่ยนะคะอาจารย์หนิงเนี่ยนะคะก็มีการเอาตัว Google App เนี่ยมาใช้นะคะเป็นตัวที่เป็น reflecting class นะคะเป็นการที่สะท้อนกลับมาว่านักศึกษาเรียนรู้อะไรได้อะไรบ้างนะคะคราวนี้อาจารย์หนิงนำไปใช้ยังไงเดี๋ยวต้องให้อาจารย์หนิงช่วยช่วยเล่านิดนึงละกันนะคะ